ลายลวดลายหลากหลายชีวิตซ่อนกายในเงาเงาแห่งพงพี ผูกพันและสามัคคี รวมกันสร้างความดีงาม
นครป่าหลากลายหลายชีวิต ตอนที่ 10 คุณธรรมของเพื่อนแท้
เอ๊ะหาไม่เจอเลยแฮะ ว่าเสือเป้งจะอยู่แถวไหน
เสือเป้ง จริงสิ ตอนประตูมิติเปิดเราเข้ามาในภาพเสือเป้งนี่นา
ใช่ แต่เดินหามาตั้งนานแล้ว ยังไม่มีวี่แววของเสือเป้ง ไม่มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นเลย เฮ้ย เริ่มเบื่อแล้วสิ
อ๊อบอ๊อบถ้าเจ้าเบื่ออยากทำอะไรสนุกสนุกให้ข้าช่วยแนะนำไหมล่ะ อ๊อบอ๊อบ
กบยักษ์จะมารังแกใครอีกล่ะเนี่ย
รังกงรังแกอะไรดูข้าสิออกจะน่ารักเป็นมิตรไม่ต้องกลัวมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
กบแต่ละตัวคงนิสัยไม่เหมือนกันสินะ งั้นเป็นเพื่อนกันก็ได้
อ๊อบอ๊อบดีใจจังเลยงั้นข้าพาไปทำอะไรสนุกสนุกดีกว่าข้ารู้จักอยู่ที่หนึ่งรับรองไม่ผิดหวัง
จริงเหรอคะ ฟ้าใสอยากไป ฟ้าใสอยากไป อะ
เดี๋ยวก่อนฟ้าใส กบตัวนี้ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยนะ
<laughs> อัพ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  <laughs> ข้าน่ารักนะอัพอัพ
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ตะวัน คุณกบดูใจดีออก
แต่
ถ้าพี่ตะวันไม่อยากไป ก็รออยู่ตรงนี้ก็ได้ ฟ้าใสไปแป๊บเดียว เดี๋ยวมา
เอ้ยเดี๋ยวก่อนฟ้าใส
ไปกันไปกันคุณกบ
เฮ้ อ เอ้ยฟ้าใส เออฟ้าใสหายไปไหนแล้ววะ ทำไงดีล่ะเนี่ยต้องไปหาคุณผีเสื้อวิบวับ
ถึงแล้วบ่อทรายมหัศจรรย์อัพอัพ
เอ๊ะ แล้วมันมหัศจรรย์ยังไงหรอ ฟ้าใสก็เห็นเป็นบ่อทรายธรรมดานะ
มหัศจรรย์ตรงที่ทรายนั้นมันเด้งดึงได้เหมือนเยลลี่นะสิ รู้จักไหมเยลลี่นะ
โห จริงเหรอคะ น่าสนุกจัง
จริงสิลองเดินลงไปเลยเดี๋ยวข้าจะลงไปเล่นกับเจ้าด้วยอัพอัพ
งั้นลุยกันเลย <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs>
ฮึบฮึบฮึบ หาย อะไรเนี่ยไหนว่ามันเหยียบได้ไง
<laughs> ก็เพราะจริงๆมันเหยียบไม่ได้ไงออฟมันคือบ่อทรายดูด <laughs> ออฟออฟ
หา ไม่นะใครก็ได้ช่วยฟ้าใสด้วยพี่ตะวันคุณผีเสื้อวิบวับคุณเสือช่วยฟ้าใสด้วย
<laughs> โดนหลอกจนได้สำเร็จสำเร็จ เอ๊ะ เอ้
เฮ้ย
ยเฮ้ย ว้าย เสือหนีก่อนละ อบอบ
จับหางข้าไว้ข้าจะช่วยดึงขึ้นมาเอง
ฮึบ
ให้แน่นๆนะ
ฮึบค่ะคุณเสือ
ฮึบ
ฮึ
ฮึบ ดึงขึ้นยากเอาการอยู่นะเนี่ย
ฮึ
ฮึบ
เฮ้ยทำไมมันไม่ขยับเลยอะ ไม่น่าหาเรื่องเลยเรา
ฟ้าใสอยู่ไหนตอบพี่ด้วย เจ้าบอกว่ากบยักษ์พาตัวฟ้าใสไปเหรอ กบนั่นหน้าตาเป็นยังไงบอกข้าสิ หน้าตาดูไม่มีพิษมีภัยครับตัวเขียวๆหัวฟูฟูสีชมพูครับเจ้ากบตัวนั้นนั่นเองชอบไปเล่นแถวบ่อทรายดูดฟ้าใสต้องไปอยู่ที่นั่นแน่ข้าพาเจ้าไปเอง ขอบคุณครับ
เฮ้ยฮึบ
ฟ้าใสอยู่ที่นี่จริงๆด้วยพี่มาช่วยแล้วฟ้าใส นั่นเสือเป้งนี่พวกเราไปช่วยเสือเป้งดึงฟ้าใสขึ้นมากันเถอะ จับแขนพี่ไว้ฟ้าใส เอาฮึ
ฮึ
บฮึบฮึ
บ ฮึบ
บฮึบฮึบ
ฮึ บ
ฮึบ เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ย เอาแล้วนะ ขึ้นมาเลย
ว้าว
โอ้ย
ก็ยังชั่วหน่อยปลอดภัยแล้ว
เฮ
โอ้้ยอุ้ยเจ็บชะมัด
ย ว้าเลอะทรายเต็มไปหมดชุดสกปรกหมดเลยเฮ้ย
เป็นไงล่ะผลของการหลงเชื่อใครง่ายๆพี่เตือนฟ้าใสแล้วนะว่าเจ้ากบนั่นน่ะดูไม่น่าไว้ใจฟ้าใสก็ไม่เชื่อพี่
พี่ตะวันน่ะทำไมต้องมาดุซ้ำเติมกันด้วย
ก็มันจริงนี่จะหาเพื่อนใหม่ทั้งทีไม่ดูให้ดีๆก่อนว่าเป็นคนยังไง
<laughs> พี่ตะวันน่ะเลิกดุได้แล้ว
ฟ้าใส ที่พี่ชายเจ้าพูดมาก็ถูกต้องแล้วนะเจ้าควรจะฟังแล้วนำไปปรับปรุงไม่ใช่โวยวายแบบนี้
ใช่แล้วตะวันหวังดีกับเจ้านะถึงได้พูดตักเตือนแถมยังรีบตามมาช่วยเจ้าอีกดีนะที่เจอกับข้าระหว่างทางไม่งั้นตะวันคงหลงทางหาเจ้าไม่เจอแน่ไหนเจ้าเสือเป้งที่อุตส่าห์มาช่วยอีกทุกคนหวังดีกับเจ้านะ
ขอโทษค่ะฟ้าใสผิดไปแล้วฟ้าใสขอบคุณคุณเสือเป้งคุณผีเสื้อวิบวับพี่ตะวันที่ช่วยฟ้าใสด้วยนะคะ
อืม ฟ้าใสสำนึกผิดแล้ว คราวหน้าก็ดูให้รอบคอบก่อนนะ ข้ามีวิธีเลือกคบเพื่อนมาแนะนำให้ เจ้าอยากฟังไหม
อยากฟังค่ะ คุณเสือเป้ง
การจะเลือกคบใครเป็นเพื่อนนั้น เจ้าต้องพิจารณาดูให้ดีก่อน ว่าเขามีคุณสมบัติของเพื่อนดีหรือเพื่อนแท้ ที่คบแล้วทำให้เกิดแต่สิ่งดีงาม มีแต่ความเจริญหรือเปล่า
เอ๊ะ คุณสมบัติของเพื่อนดีหรือเพื่อนแท้ มีอะไรบ้างหรอคะ คุณเสือเป้ง
คุณสมบัติของเพื่อนดีมีทั้งหมด7ข้อ 1. เป็นเพื่อนที่น่ารัก น่าคบหา ใครๆก็อยากปรึกษาด้วย 2. มีความน่าเคารพ อบอุ่นใจ เป็นที่พึ่งได้ 3. น่ายกย่อง น่านับถือ มีปัญญา มีความรู้ 4. รู้จักพูด ให้คำแนะนำที่ดี เป็นที่ปรึกษาที่ดี 5. อดทนต่อถ้อยคำต่างๆ พร้อมรับฟังทุกคำถาม 6. อธิบายเรื่องยากๆให้เข้าใจได้ง่าย ตรงประเด็น 7. ไม่ชักจูงไปในทางเหลวไหล ไร้สาระหรือเป็นโทษ ทั้งหมดนี้คือหลักธรรม กัลยาณมิตรธรรม7ถ้าเจ้ายึดหลักนี้ล่ะก็ เจ้าจะพบแต่สิ่งดีๆ เพื่อนดีๆ มากมายแน่นอน
โห คุณเสือเป้งอธิบายได้ชัดเจนมากๆ ฟ้าใสเข้าใจแล้วค่ะ คุณเสือเป้งก็มีคุณสมบัติของเพื่อนดีครบทุกข้อเลย
เห็นไหมล่ะ ฟ้าใสมีแต่เพื่อนดีๆอยู่รอบตัว แต่เพิ่งจะรู้โฮ้ยความรู้สึกช้าจริงๆ
แหม ตอนนี้ฟ้าใสก็รู้แล้วไง ว่าพี่ตะวันเป็นเพื่อนที่ดีของฟ้าใส คอยสอน คอยเตือน พึ่งพาได้ ความรู้ก็แยะ ฟ้าใสถามอะไรก็ตอบได้หมดเลย
ดีขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย พูดเอาใจพี่แง่แง่
พูดความจริงก็ไม่เชื่อ เฮ้ย
เอาละในเมื่อเข้าใจหลักกัลยาณมิตรธรรม7แล้ว ก็อย่าลืมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยล่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้เวลากลับบ้านกันได้แล้ว ตะวัน ฟ้าใส ประตูมิติจะปิดแล้ว
โหย กำลังสนุกเลย
อย่าดื้อนะ ฟ้าใส ตัวเลอะทรายขนาดนี้ยังจะไปเที่ยวไหนได้อีกล่ะ
ฮะ จริงด้วย เฮ้ย กลับก็กลับ
พวกเราไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ช่วยเหลือฟ้าใสนะครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ คุณเสือเป้ง คุณผีเสื้อวิบวับ
เช้าวันต่อมา
เช้านี้คุณพี่ข้างบ้านมาบ่นให้ฟังอีกแล้ว ว่าลูกชายถูกพักการเรียน เพราะโดนจับได้ว่าโกงข้อสอบ หาแบบนี้ก็แย่นะสิครับเฮ้ยไม่น่าทำแบบนี้เลย
อาจจะคบเพื่อนไม่ดีเพื่อนก็เลยชักจูงไปทำเรื่องผิดๆตะวันฟ้าใสก็ฟังไว้นะจะเลือกคบเพื่อนก็เลือกแต่คนดีๆล่ะลูก
ไม่ต้องห่วงค่ะฟ้าใสรู้แล้วว่าวิธีเลือกคบเพื่อนที่ดีต้องใช้หลักอะไรบ้าง
ฮะ หลักอะไรไหนว่ามาสิฟ้าใส
หลักกัลยาณมิตรธรรม7ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ฟ้าใสมีความรู้เยอะเลยนะเก่งเก่งเก่ง
เพราะว่าไปหอศิลป์บ่อยๆเลยได้ความรู้ดีๆมาเยอะแยะเลยค่ะ <laughs>
ดีจริงๆงั้นก็รีบทานข้าวเช้ากันจะได้ไปหอศิลป์กันไวๆดีไหม
เย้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 ดีค่ะ
นครป่าหลากหลายหลายความรู้ ฮูกฮูกฮูกไหนใครชอบฟอสซิลไดโนเสาร์แบบมะไฟบ้างหลายคนอาจยังไม่รู้จักว่าฟอสซิลคืออะไรพี่ฮูกจะอธิบายให้ฟังเองฟอสซิลคือซากของสิ่งมีชีวิตในอดีตที่ถูกทับถมไว้ในชั้นหินเช่นซากพืชปลาหอยไดโนเสาร์ฟอสซิลสามารถบอกอะไรได้หลายอย่างบอกสภาพแวดล้อมในอดีตว่าสัตว์ชนิดนั้นเคยอยู่อาศัยยังไงบอกลำดับการตกตะกอนของชั้นหินบอกลำดับการวิวัฒนาการของสัตว์แต่ละชนิดบอกถึงการอพยพของสัตว์แต่ละกลุ่มและบอกถึงการเคลื่อนที่ของแผ่นทวีปได้อีกด้วยโอ้โหฟอสซิลนี่บอกอะไรได้เยอะจริงๆแล้วเจอกับพี่ฮุกได้ใหม่ในตอนต่อไปนะ ฮุกฮุกฮุก ในตอนต่อไปเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นซะแล้วฟ้าใสถูกลักพาตัวไปบูชายัญแย่แล้วตะวันรีบไปช่วยฟ้าใสเร็วเข้าเรื่องราวจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามกันนะคะ
องค์ Sirisinlapin นำศิลป์สู่ทุกชีวิต สร้างประโยชน์สุขเพื่อปวงประชา